ก็ถ้าเผื่อเป็นตามวิจัยนะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทที่อยู่ในวงในจริงๆอะประมาณ5คน คนเราจะไม่ได้มีความสามารถในการโฮความสัมพันธ์ได้เยอะขนาดนั้น
ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเขาเป็นเพื่อนหมดนะ
ใช
เหมือนกันจ่ริงๆแต่เขาไม่รู้เขาเห็นเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ก่อนที่จะแต่งงานกันน่ะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขสนุกสนาน
อือฮึ อือ
แต่วันนี้กลายเป็นเพื่อนห่างๆแล้ว
พอมันเปลี่ยนสถานะไหมมันเลยกลายเป็นว่าเป็นแบบนั้นจริงๆถ้ายังเป็นเพื่อนกันอยู่อาจจะยังสนิทกันอยู่นะ
ใช่ นี่แหละระวังนะสถานะบางอย่างเนี่ยพอเปลี่ยนปุ๊บทำให้ห่างเหินบางคนเป็นเพื่อนกันมาอยู่ดีๆคนนี้มันขึ้นเป็น
อือฮึ
CEO
อืม
กลายเป็นว่าแบบไม่ได้อะความลับอะไรก็บอกไม่ได้ ดีใจก็ไม่กล้าเสียใจก็ไม่กล้าทำอะไรบางอย่างที่แบบทำเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าพังมาก็ปรึกษาคนนี้ไม่ได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเราสามารถเปิดใจให้คนนี้เต็มร้อยได้นะ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าอย่าคาดหวัง ว่าเขาจะเป็นอย่างที่เราคาดหวัง
อืม
อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องแบบโอ้มีความคนนี้ตลกมากเลยเขาต้องตลกตลอดเวลาเขาบอกใช่ๆเขาตลกแต่ไม่ตลอดอะไรเงี้ย
อือๆๆ
คุณก็ไม่ต้องไปผิดหวังว่าทำไมวันนั้นยังตลกอยู่เลยวันนี้ทำไมดูแบบขรึมจัง
อืม อืม
วันนั้นเฟกหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยเปล่ามนุษย์ปกติเป็นแบบนั้นมีไดนามิกขึ้นลงแต่อย่าคาดหวัง
แล้วถ้าสมมุติว่า เฮ้ยเนี่ยมายืมเงิน เราจะจัดการยังไงเพื่อนเรามายืม
ความเป็นเพื่อนไม่ใช่เงื่อนไขในการที่จะให้หรือไม่ให้ไม่ใช่ว่าเนี่ยคนนี้เป็นเพื่อนก็เลยให้หรือไม่ให้ก็เพราะเราโยนความรับผิดชอบไปที่เขาไงว่า เนี่ยเราเห็นเขาเป็นเพื่อนเลยนะ เราก็เลยให้จริงๆเปล่าเราอ่ะไม่กล้าปฏิเสธหรือเปล่า
อืม กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็นแพะ เวลาเสียมันไม่ได้เสียเงินแต่มันเสียความสัมพันธ์ไปต่างหาก
คุณกำลังอยู่กับ Rocket Mind Empower Your Mind Embrace Your Journey พลังใจดีชีวิตก็พุ่งทะยาน
มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับเกิดมาก็ต้องมีเพื่อนอยู่ที่ว่าใครจะเพื่อนมากเพื่อนน้อยเพื่อนอะไรแต่ก็ต้องมีครับอย่างน้อยก็ต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่เป็นเพื่อนของเราประเด็นก็คือแล้วเราจะแยกแยะได้ยังไงว่าคนไหนคือเพื่อนแท้คนไหนคือเพื่อนสนิท คนไหนคือคนรู้จัก หรือเพื่อนที่ไม่ควรเรียกว่าเพื่อน วันนี้เราจะมาแยกแยะกันจิตใจจะได้ไม่ต้องพังทลายถ้าแบบความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าทำไมเพื่อนถึงทำกับเราแบบนี้หรือเพื่อนคนไหนเราควรจะเก็บไว้ในชีวิตนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับผมอัดจาก Rocket Ranger ครับ
สวัสดีค่ะครูเปิ้ลจาก Mind Center Thailand ค่ะ
สวัสดีครับครูเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
ครูเปิ้ลมีเพื่อนไหมครับ จริงๆเพื่อนมีน้อยก็ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ
ใช่เพื่อนดีมีน้อยนะคะเพื่อนสติเต็มร้อยก็เช่นกัน <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แต่ผมสติดีนะ
งั้นเราจะไม่นับคุณเป็นเพื่อน
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค
เรามาคุยกันหน่อยเรื่องเพื่อน เชื่อว่าหลายคนมีเพื่อนอยู่แล้วมันต้องมีแหละคนเรามันต้องมีเพื่อนไม่ว่าจะ
มี
ลักษณะไหนก็ตามเนอะเกิดมาก็ต้องมีเพื่อนเข้าโรงเรียนก็ต้องมีเพื่อนละ
ใช่
ทีนี้เพื่อนกับคนรู้จักแยกแยะยังไงก่อน
อุ้ยเอาแบบวิจัยเลยไหมเอาแบบวิชาการเลยไหม
อ่ะได้ได้เลย
คือถ้าเผื่อว่าให้คิดเองเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ต้องเซนได้สิว่าคนนี้สนิทไม่สนิท
อืม อืม
แต่บางทีเราก็เข้าใจว่าเราสนิทกับเขานะ
อืม
แต่พอไปถามเขาเขาบอกเขาสนิทกับอีกคน
อ๋อ
<laughs> มันก็จะเป็นความแบบอ้าวไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยเขาแยกกันยังไง
ยังดีนะเขาบอกว่าเขาสนิทกับไอ้คนดีเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักเรา
อืม ใครอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ถ้าเผื่อเป็นตามวิจัยนะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะมีเพื่อนสนิทที่อยู่ในวงในจริงๆอ่ะประมาณ 5คนแค่5คนเองนะที่เรียกว่าสนิทจริงๆอ่ะใช่ใช่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบวงความสัมพันธ์ที่สนิทสุดๆที่สามารถที่จะแบบอุ้ยชิดเชื้อจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวจะลองวัดกันดูก็ได้ว่าแบบไหนที่เรียกสนิทไม่สนิทสุดๆเนาะแล้วก็การรักษาความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีประมาณอีก15คนที่ห่างออกไปอีกนิดนึง
อืม ต่อหนึ่งคน อืม อืม อ๋อ
อันนี้ก็เราก็มองว่าสนิทเนาะแต่ว่าอาจจะสนิทเป็นด้านๆบางคนเป็นเพื่อนทางจิตวิญญาณอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
บางคนเป็นเพื่อนทางด้านความรู้คุยกับคนนี้แล้วโหถกกันมันมากปรัชญาอะไรเงี้ย
อืม อืม เหมือนแบบประมาณว่าคนเนี้ยเราคุยกับเรื่องนี้กับเขาได้สนิทใจอีกคนคุยเรื่องนี้ได้สนิทใจอ่า
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อีก150คนอันนี้ก็จะเป็นอีกวงหนึ่ง ใช่อันนี้ก็ถือเป็นเพื่อนเหมือนกันแต่เป็นเพื่อนแบบที่รู้จักกันในบริษัทเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเก่าๆอยู่ในสมาคมนั้นสมาคมนี้
เออ เหมือนคนรู้จักกันประมาณนี้
แต่เราก็เรียกว่าเป็นเพื่อนแหละบอกเฮ้ยคนนี้เรารู้จักนะอันนี้ก็ก็เป็นเพื่อนนะเคยไปทำนั้นทำนี้ทำนู้นกันอะไรเงี้ยก็ได้อีก150
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่า คนเราจะไม่ได้มีความสามารถในการโฮความสัมพันธ์ได้เยอะขนาดนั้นแต่เอาง่ายๆก็คืออ่ะลองนับดูซิว่าเราเนี่ยแตกออกไปเป็น
อืมอืม
mind map เนี่ย5คนเนี่ยของเราเป็นใคร
ผมแค่ 5 คนยังคิดลำบากเลยนะ
อันเนี้ย <laughs> ปกติมีไหมคะ
เพื่อนคืออะไร
<laughs> เออเออเออ
<laughs> ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเขาเป็นเพื่อนหมดนะเหมือนกันจริงๆแต่เขาไม่รู้เห็นเขาเห็นเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ใช่ อืม นั่นน่ะสิลองวัดไหมล่ะ
เออ ก็ได้นะ
เออลองวัดดูก็ได้เนาะ
หรือว่าเขาไม่อยากเอาเราทำเพื่อน
โอเคเราลองมาเช็คกันมันจะมีแบบประเมินความสนิทของเพื่อน
อืม ยังไงครับ
อาจจะให้แบบเพื่อนๆทางบ้านหรือพี่อาจเนี่ยลองคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสนิทสุดๆเลยสักหนึ่งคนก่อน
ถ้าไม่มี
อุ้ยมีเถอะมีสักคนเถอะมีไหม
<laughs> มี
อ่า
ผมล้อเล่นจริงผมเพื่อนเยอะ
ถ้าไม่รู้จะคิดยังไงก็ดากันดากับไข่ย้อยอย่างเงี้ยสมมติดากันดาทำหรือไข่ย้อยทำเนี่ยเขาจะตอบว่ายังไงลองเดาดูก็ได้
ถ้าเป็นดากันดาขายย้อยเป็นผมผมไม่เป็นเพื่อนกับดากันดาหรอก
เพราะ
ผมจับทำเมียครับ
โอเคลองไปดูข้อแรกกันคิดก่อนว่าเราอ่ะจะเทสอันเนี้ยกับใคร
อืม
ว่าสนิทหรือไม่สนิทเนาะ
อืม
ข้อแรกก็คือคนคนนี้ พี่อาจสามารถบอกความลับให้เขาฟังได้
อืม
คนคนนี้สามารถบอกความลับได้ไหม
มันเป็นเรื่องได้ไหม เป็นเรื่อง
ถ้าไม่จริงเลยก็1ถ้าจริงมากก็คือ5ส่วนใหญ่อะคนเนี้ยพูดไปเลยเล่าไปเถอะ
สี่แล้วกันสี่
คนเนี้ยนะคนนี้ให้เขา4เนาะ
อือฮึเพราะบางเรื่องก็ไม่บอก
อย่างเรื่องที่ ข้อที่2เราอะสนุกเมื่อได้ใช้เวลาด้วยกันคนเนี้ยเราสนุกที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเอาเป็นความสนุกนะ1คือแบบ ไม่หนุกเลย5คือแบบหนุกมาก
เรื่องอะไรก็ได้อย่างงี้ใช่ไหม
ใช้เวลาอยู่กับเขาแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจอคนนี้แล้วสนุกอ่ะ
ห้าห้าก็ได้
โอเค
สี่ดีกว่า
เอา4ดีกว่ามีถอยเข้าถอยออกนะคะตอนนี้
อืมสี่สี่
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เป็นธรรมชาติของคนที่ทำประเมินความสนิทอยู่แล้ว
เช็คจากปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ค่ะ3ก็คือพี่อัดอะรู้ว่าเขาอะจะอยู่ข้างพี่อัดในเวลาที่ยากลำบากรู้เลยว่าเขาจะมาอยู่เคียงข้างหรือถึงไม่มาข้างๆก็เขาเข้าข้างเราเขาเคียงข้างเราแน่ๆในเวลาที่ยากลำบาก
อ๋อ ห้าห้า
โอเค
หรือเปล่านะ
หรือเปล่านะ
<chuckles>
นี่บางคนเนี่ยเริ่มคิดตามแล้วนะเริ่มคิดตามแล้ว
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
แต่เขาจะมาแบบใจไหมล่ะคือเรารู้เลยว่าถ้าเป็นคนนี้เขาไม่ทิ้งเราแน่ๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่าห้าห้า
เขาอาจจะติด อะไรใดๆติดคดีอยู่
อืม ดีก็ดีอยู่ใช่
<laughs> เขาอาจจะมาไม่ได้แต่เรารู้ว่าถ้าเขามาได้เขาจะมาถูกไหม
อ่าอ่าอ่าใช่
โอเคต่อไปข้อที่4ค่ะ เราอะแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตกันบ่อยครั้ง เป็นความบ่อยครั้งและ บางคนก็ตอบว่าเฮ้ยเคียงข้างตลอดแหละแต่ตั้งแต่
สามอ่ะ
มีลูก
เป็นสาวเป็นนาง
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
เออ
หาผู้ชาย
<chuckles>
ก็ไม่ค่อยได้แบ่งปันกันแล้วข้อนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีเช็คค่ะ
อืม
1ไม่จริงเลย5จริงมาก
สามสาม
3โอเคต่อไปค่ะ ฉันรู้สึกสบายใจที่แสดงความเป็นตัวเองกับเขาไม่ต้องเก๊กไม่ต้องมีภาพลักษณ์ฉันสบายใจที่เป็นตัวเองกับเขาอยู่กับคนคนนี้แล้วพี่อาจจะก็เป็นตัวของตัวเองเลยบางทีไม่อยากพูดแล้วก็นั่งเงียบๆได้นั่งทำงานอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องเกรงใจว่าเอ้ยมันจะเงียบไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นตัวของตัวเองหรือเราเป็นคนพูดเยอะพูดเก่งเราก็ชวนคุยไปเลยไม่ต้องคิดว่ารำคาญคือเราเป็นปกติของเราเลย1คือไม่จริงเลยคะแนนน้อย5คือแบบโอ้สบายมากแสดงความเป็นตัวเองสบายมากเลย
สี่ก็ได้
โอเคต่อไปข้อ6นะคะ ฉันมั่นใจว่าเขาจะรักษาความลับของฉัน มึงอย่าไปบอกใครนะ คนเนี้ยรู้แล้วก็เหยียบไว้ตรงนั้นจริงๆไม่ใช่ลำโพงคณะไม่ใช่ว่าเขาก็จะมีเพื่อนสนิทของเขาเขาก็จะมีวงของเขาอีกคนนึงซึ่งก็อาจจะเล่าเรื่องของเราก็ได้
สี่สี่
4ต่อไปค่ะข้อ7และเหลือ2ข้อ
อือหือ
เมื่อฉันดีใจหรือเสียใจเขาอะคือคนแรกที่ฉันคิดถึง วันนี้ดีใจแบบถูกหวยแบบคิดถึงคนนี้คนแรกเลยเดี๋ยวพาไปเลี้ยงหรือแบบเสียใจมากเลยแบบดาวมากเลยอ่ะ คนคนนี้ก็เป็นคนแรกที่เราคิดถึงถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องที่มันแบบมีบางอย่างหายไปในชีวิตพังทลายฟ้าถล่มดินทลายแล้วคนนี้ล่ะจะเป็นคนที่คิดถึงไหม ก็จะคิดถึงถัดจากตัวเองไหม
ก็ได้ก็ได้
ก็คิดถึงก็ได้
อืม
อ่าฮะโอเคถ้าเป็นแบบโดเรมอนกับโนบิตะ
อืม
แน่นอนโนบิตะจะต้องคิดถึงโดเรมอนคนแรก
อ่าใช่ใช่ ใช่ไม่มีอะไรมันก็คิดถึง
โดนต่อยมาปั๊บโดเรมอนวิ่งร้องไห้มาเลย
อืมอืมอืม ถ้าข้อนี้น่าจะแบบสามไหมสาม
สามไหมอ่ะได้ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะฉันรู้สึกว่าเขารู้จักตัวตนจริงๆของฉัน ความดีความเลวความรั่วความร้ายความร้ายกาจตัวตน เราเคยทำอะไรบางอย่างผิดพลาดดูไม่ดีไม่น่ารักเลยเขาก็รับได้คือเขารู้เลยตัวตนของเรา
รู้จักหรือว่ารับได้
รู้จัก
มันสาม
โอเคเมื่อกี้ได้บวกไว้เปล่าอ่ะ
บวกบวกบวก
เออสมองดีสมองดีอันนี้ไม่มีนะคะไม่มีบวกไว้เลยเท่าไหร่พี่ได้เท่าไหร่อ่ะคนเนี้ย
อ้าวลืมเลย33ป่ะ หรือ 34
33 โอเคเรามาดูคะแนนรวมกันนะจ๊ะ ถ้าเผื่อว่า32ถึง40คือสนิทมาก คนนี้ถือว่าสนิทมากนะคะเขาเรียกว่าแน่นแฟ้นเชื่อใจได้อย่างลึกซึ้งแต่ถ้าเผื่อว่า24ถึง31นะคะก็จะประมาณว่าปานกลางเขาเรียกว่าใกล้ชิดทางอารมณ์ใกล้ชิดทางอารมณ์แต่ยังมีช่องว่างกันในบางจุด
อืม อืม
ต่อไป16ถึง23เนาะคะแนนอันนี้คือเพื่อนทั่วไปพัฒนาสู่ความเป็นเพื่อนสนิทได้
อืม
ต่อไปต่ำกว่า16ก็คือเพื่อนห่างๆค่ะเป็นความสัมพันธ์ระดับพื้นฐานธรรมดา
อืม
อันนี้ความฮาคืออะไรรู้ไหมเคยให้ใครแอนทำเขาบอกว่า มั่นใจเลยสามีเขา ทำออกมาปุ๊บเพื่อนห่างๆค่ะ <laughs> คือแบบไล่ดูแต่ละข้อทุกคนลองดูนะทำไปทำมาแฟนที่คบอยู่ปัจจุบันน่ะ ไม่ได้แบบเป็นเพื่อนสนิท เพราะอะไรความลับก็ต้องเก็บต้องซ่อนเงิน
อืม อื
อย่าให้รู้นะวันนี้ได้เงินมา
ม แปลว่าครูเปิ้ลซ่อนเงิน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดถึงคนอื่นจ้ะพูดถึงคนอื่น
อ๋อโอเคโอเค
ของเราไม่ต้องซ่อนส่วนใหญ่ เราจะได้มาเลย
<laughs> ส่วนใหญ่เขาซ่อนเงินเรา อืม
ใช่อันนี้เราก็ไม่รู้หรอเขาบอกพี่อัดหรอ แล้วก็บางคนน่ะไปเจอว่าก่อนที่จะแต่งงานกันน่ะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขสนุกสนาน
อือฮึ อืมอืมอืม
แต่วันนี้กลายเป็นเพื่อนทางห่างแล้ว
อ
ไม่กล้าสนุกืมากเดี๋ยวจะหาว่าไม่ดูแลลูกเดี๋ยวจะหาว่าไม่รับผิดชอบอ๋อคือต้องดูลำบากลำบาก
ม เพราะมันเปลี่ยนสถานะไหมมันเลยกลายเป็นว่าเป็นแบบนั้นจริงๆถ้ายังเป็นเพื่อนกันอยู่อาจจะยังสนิทกันอยู่ไหม
ใช่ นี่แหละระวังนะสถานะบางอย่างเนี่ยพอเปลี่ยนปุ๊บทำให้ห่างเหินอะ
อันนี้ประสบการณ์ตรงหรือเปล่า
ไม่ เราแบ่งปันประสบการณ์กันบ่อยครั้งเรื่องนี้ก็เหมือนกันบางครั้งเราเข้าใจว่าแบบสนิทมากอ่ะดูโดเรมอนกับโนบิตะก็ได้
อืม อืม
อะอย่างเพลงที่ดังทุกวันนี้ I'm okay I'm not okay อันนั้นใช่ไหม
อาๆๆ
ของบอยปอสอ่ะ เขาก็ได้แนวคิดมาจากโดเรมอนกับโนบิตะเนาะสองคนนี้แบ่งปันประสบการณ์กันบ่อยครั้งนะโนบิตะนายอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ยวันนี้ฉันไปรีมาฉันสอบตกมาอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อืม เฮ้ย นี่เป็นนักพากย์หรือเปล่าครับ
เหมือนเหรอ
โนบิตะ
ใจเอ็นอย่างเงี้ยเนาะใช่เลยแล้วก็ เวลาที่ดีใจหรือเสียใจก็จะคิดถึงคนคนนี้เป็นคนแรกบางคนนี่ไม่นะคนที่อยู่ด้วยทุกวันนี้ต้องสร้างภาพ เสียใจก็อย่าร้องไห้
อืม อันนี้ใคร
คนทั่วไปค่ะคนทั่วไป
โอเคครับครับ
บางทีอ่ะต้องระวังเพราะว่าพอเราคิดว่าเนี่ยคนนี้สนิทกับเรามากพี่คนนี้สนิทมากเลยในที่ทำงาน
อือฮึ
แต่ถ้ามีความลับห้ามบอกเขานะ อันนี้ก็แปลว่าไม่ได้สนิทเท่าไหร่
อืม อาๆๆๆบอกความลับได้
ถ้าเผื่อว่าอยากสนิทมากกว่านี้ก็อาจจะต้อง บอกความลับได้ต้องรู้สึกว่าคนคนนี้เราวางใจได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราทำอันเนี้ยมันไม่ได้เช็คแล้วก็โชะไปเลยแบบโซะเรียบร้อยคนนี้สนิทจบไม่บางทีมันมีSituation อะเขาเรียกสถานการณ์หรือสถานภาพที่เปลี่ยนไปบางคนเป็นเพื่อนกันมาอยู่ดีคนนี้มันขึ้นเป็น
อือๆๆ อือฮึ
CEO
อืม
กลายเป็นว่าแบบไม่ได้อะความลับอะไรก็บอกไม่ได้ ดีใจก็ไม่กล้าเสียใจก็ไม่กล้าทำอะไรบางอย่างที่แบบทำเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าพังมาก็ปรึกษาคนนี้ไม่ได้
แปลว่าจริงๆแล้วอะมันบางทีไอ้ความสนิทของเราอะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตาม สภาวการณ์สถานการณ์เวลาที่มันเปลี่ยนไปถูกไหมประสบการณ์หรืออายุที่มันมากขึ้นเหตุการณ์ต่างๆที่เจอความสนิทก็ทำให้เปลี่ยนกันได้
อ่า ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
นั่นแหละเนี่ยแหละก็เลยตอบคำถามพี่อัดว่าเราจะรู้ได้ไงอะว่าคนนี้เรียกว่าเพื่อนหรือเปล่าลองทำแบบทดสอบนี้ดูก็ได้
อืม แต่จริงๆมันก็จะมีบางอันที่แบบ ความลับอย่างเงี้ยจริงๆเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สนิทกับคนรุ่นพี่คนนี้หรือคนคนนี้แต่บางเรื่องเราก็
อืม
เลือกที่จะพูดกับคนนี้
อืม
ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทเรา
สนิทใจ
อ๋อ
สนิทใจได้เช่นกันจริงๆคนเราอ่ะไม่ควรจะล็อกสเปคว่าคนนี้จะต้องเป็นเพื่อนสนิท ที่ครบวงจรเนาะ
อืม
full service <laughs> คนนี้
อืม
full service ไม่ขนาดนั้นทำไมเขาถึงได้มีสัก5คนเขาบอกว่ามันเป็นเหมือน
อาๆๆ
support system ของมนุษย์
อืม
มันเป็น support system ก็คือลองคิดถึงตัวเองก็ได้ว่าเราจะรู้สึกอบอุ่นใจอ่ะที่มีคน5คนนี้อยู่กับเราเหมือนกระบวนการ5สีมาอีกแล้ว
อือๆๆ
มันมีเรื่องอะไรบ้างเช่นคนแรกเนี่ยเป็นคนที่เป็น data support คนนี้เป็นคนเก่ง
อืม
เรารู้สึกว่าเราถามอะไรเขาก็ได้คนนี้เหมือนแบบเป็นวิกิพีเดียในชีวิตเราอ่ะครูเปิ้ลน่ะมีคนเนี้ยถ้าสมมติว่าเราแบบสงสัยเรื่องธุรกิจสงสัยเรื่องการเงินเรื่องอะไรเรารู้ว่าเราจะคุยกับใครอันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
support ด้าน Data ให้กับเราได้
อืมอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนสนิทของครูเปิ้ล
เป็นเพื่อนสนิทฝั่งนี้เลยแล้วเราแบบเราโง่ๆงงๆเราบอกเขาได้เลยเราไม่ต้องทำเป็นเหมือนแบบอุ้ยฉันทำธุรกิจมาเป็น10 ปีแล้วไม่ไม่ไม่แล้วก็จะมีเพื่อนทางด้านอารมณ์
อือฮึ
คือคนนี้เป็นคนที่แบบอุ้ยไม่ต้องแบบครูเปิ้ลเป็น specialist ด้านสุขภาพจิตเขาจะต้อง strong แน่นอนไม่เลยเราพังเลยพังกับคนนี้ได้เลย
อืม อืม
ใช่มดเดินผ่านร้องไห้แกวันนี้ไม่อยากไปทำงาน
อืม
สามารถบอกกับเขาได้ไม่ต้องมีภาพลักษณ์กับคนนี้
อ๋อก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเอาไปบอกว่าเนี่ยเปิ้ลยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย
เราควรจะมีแบบนี้ ใช่
แต่เมื่อก่อนผมเห็นโพสต์ใครอยู่ก็ไม่รู้บอกว่ามีนักสุขภาพจิตคนนึงมาหาเราแล้วก็แบบร้องไห้ฟูมฟาย
emotional support อ๋อเหรอ
เออ
งูพิษ ก็จะมีทางด้านนั้นแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของทางด้านกายภาพ
อือฮึ
หมายความว่าเราอะ ถ้าเราไม่สบายเราเจ็บป่วยเราไปหาหมอไม่ไหวอะไรเงี้ยคนเนี้ยน่าจะหิ้วปีกเราไปได้
อืม
เขาเป็นคนที่แบบเออเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวไปเลย
อืมอืม
หรือว่าแบบเอ้ยลูกไม่สบายเฮ้ยไปอยู่กับลูกหน่อยพอดีติดประชุม
อืมอืมอืม
คือคนเนี้ยต่อให้เขาว่างมีภาระหรืออะไรยังไงเขาก็เป็นคนฝั่งที่จะ support เราแบบเนี้ย
อืม
ไปรับลูกแทนไปอะไรแทนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ค้นพบว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยอยู่ในรูปแบบของ personal assistant ก็มี
อืม
ก็เหมือนเป็นแบบเป็นผู้ช่วยเราอันเนี้ยเราควรจะมีแบบนี้เอาไว้
อืม อืม
มันอาจจะไม่ได้แบบเลิศหรู two in one 3คนแบบอยู่ในหนึ่งอันขนาดนั้นแต่ว่ามีไหมถ้ามีก็จะรู้สึกอบอุ่น
อืมอืมอืม จริงๆมันก็มีนะแบบรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเออพึ่งพาคนนี้ได้เรื่องนี้พึ่งพาคนนี้ได้เออแต่มันก็จะมีเป็นคนๆแล้วก็
อืม อ่า ใช่
บางทีเรารู้สึกว่า เราสนิทกับคนนี้ในช่วงที่เรายังเรียนอยู่ เออพอทำงานก็จะเป็นอีกคน
ใช่ใช่
พอเปลี่ยนมาอีกแบบมันก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้สนิทใจสนิทใจเป็นไปตามช่วงเวลาชีวิต
อืมอืม ใช่ อือหือ
แต่ถามว่าได้กลับไปเจอเพื่อนเก่าๆอีกทีเพื่อนสนิทที่เราเคยสนิทก็ยังสนิทใจอยู่นะ
อืมอืมอืม
แม้จะแบบไม่ได้ติดต่ออะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังรู้สึกแบบนั้น
อืมอืมอืมแต่มันก็จะเขาเรียกว่าเริ่มห่างแล้วเริ่มห่างขึ้นนิดนึงเพราะว่าประสบการณ์มันเปลี่ยนบางเรื่องอะเราคุยตอนเด็กๆอะเราพูดอะไรมาเพื่อนเราก็ไม่ขัดแต่ตอนเนี้ยเราอยู่กันคนละวง
ใช่ๆ อืม อืม
คนเนี้ยก็อาจจะมีความเชื่อเขาอยู่ในด้อมด้อมหนึ่ง
อืม
ส่วนเราก็มีความเชื่ออยู่ในแบบ passion หนึ่งปรากฏว่าเราคุยกันมันอาจจะไม่ได้คลิกกันเหมือนสมัยก่อน
อือฮึ อืม
มันกลายเป็นว่าเราก็ไม่อยากเถียงรักษามารยาทเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวพูดไปเพื่อนคนนี้มันจะรู้สึกเจ็บๆอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้เป็นตัวตนถูกไหมไม่ได้เป็นตัวตนถ้าตัวตนแท้ๆของเราเราก็บอกว่ามึงงมงายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อื อๆๆๆ
บางคนอะพอแยกออกมาปุ๊บเราต้องรักษามารยาทแล้วเพราะสิ่งที่เขาไปเผชิญอยู่แบบรอบ10
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี้ยมันห่างจากเราเหมือนกันเพราะนั้นมันก็เลยมีข้อที่แบบว่าถามความสนิทอะมันก็จะมีข้อนั้นที่บอกว่าเออแบ่งปันประสบการณ์กันบ่อยๆหรือเปล่า
อืม อืมเข้าใจได้
อืม
แล้วทีนี้เพื่อนแบบไหนที่เราไม่ควรไปหรือจัดอยู่ในวงควรจะจัดอยู่ในวงห่างๆ
อืม ง่ายๆเนาะผิดศีลธรรมผิดกฎหมายเอาแค่นั้นก็ได้ที่เราควรจะตัดจัดอยู่ห่างๆเพราะว่าจริงๆอะ
อืม
เราสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกคนนะ อันนี้อาจจะเป็นแนวแบบ positive นิดนึงโลกสวยนิดนึงนะคะคือเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเราสามารถเปิดใจให้คนนี้เต็มร้อยได้นะ
อือฮึ อือฮึ
เพียงแต่ว่าอย่าคาดหวัง ว่าเขาจะเป็นอย่างที่เราคาดหวัง
อืม
อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องแบบโอ้มีความคนนี้ตลกมากเลยเขาต้องตลกตลอดเวลาเขาบอกใช่ใช่เขาตลกแต่ไม่ตลอดอะไรเงี้ย
อือๆๆๆ
คุณก็ไม่ต้องไปผิดหวังว่าทำไมวันนั้นยังตลกอยู่เลยวันนี้ทำไมดูแบบขรึมจัง
อืม อืม
วันนั้นเฟกหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยเปล่ามนุษย์ปกติเป็นแบบนั้นมีไดนามิกขึ้นลงแต่อย่าคาดหวังแต่ถามว่าคุณให้เขาเต็มร้อยได้ไหมได้ตราบใดที่เขาไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรมตราบใดที่เขาไม่ได้มาแย่งแฟนเราตราบใดที่เขาไม่ได้มาขโมยเงินเราตราบใดที่เขาไม่ได้ผิดสัญญากับเรา
อืม อืม
หรือว่าทำร้ายร่างกายก็เป็นเพื่อนกันได้ปกตินะ
อืม
อืม
นะความหมายของครูเปิ้ลก็คือว่า เพื่อน ก็เหมือนคนที่รู้จักและมีปฏิสัมพันธ์กัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นเราก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์ได้กับคนทุกคนนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่าเราจะปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบไหนแบบไหน
ใช่ค่ะ อืม วงในวงนอกบางคนก็เป็นเพื่อนกินนะ
อืม อืม
บอกได้เลยอยู่ในเนี้ย
เพื่อนกิน
มิตรรักนักกินเลยค่ะบอกเลย
ก็คือชวนกันไปกิน
ใช่
เหมือนเมื่อก่อนผมก็จะมีเพื่อนกลุ่มที่แบบชวนกันไป hang out
เออ
มันก็จะมีเพื่อนเที่ยว อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะก็จริงใจได้100%
อืม
ในมุมครูเปิ้ลอะครูเปิ้ลนับทุกคนเป็นเพื่อนหมดเลย
อืมอืมอืม
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่า อย่างเช่นในกรณีว่าแบบ เฮ้ยเนี่ยมายืมเงิน
เออ
เราจะจัดการยังไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามายืมเงิน
มันอยู่ที่เราอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เขา
อืม
เขาอ่ะก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งมีสิทธิ์ช็อตได้ <laughs> เราเองก็ช็อตได้
อืม
<laughs> แต่มันอยู่ที่การจัดการเนาะว่าเขาจะจัดการยังไงทีนี้พอเขามองว่าเรามีน่าจะเป็นที่พึ่งพาได้เขาก็คือลองโยนหินถามทางไง
ว่าเราจะจัดการ อา อืม
ทีเนี้ยเราจะทำยังไงมันไม่ได้อยู่ในฐานะของเพื่อนในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งที่เราจัดการตัวเองยังไงกับเรื่องนี้ดีกว่า
อืม อืม
ให้ไหมล่ะ
ถ้าสมมุติว่าให้ไปแล้วเขาไม่คืนแล้วเรารู้สึกว่าแบบทำไมเพื่อนทำกับเราแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็จะเสียไหม
ก็เสียสิก็ช่วยไม่ได้ก็คุณให้เขาเองอะ
แล้วถ้าอย่างงี้เราควรจะต้องคิดยังไงถ้าเราแบบรู้สึกว่าเนี่ยคนคนนี้อุตส่าห์เห็นเป็นเพื่อนแต่ทำไมเขาไม่เห็นเราเป็นเพื่อนบ้างนะ
ความเป็นเพื่อนไม่ใช่เงื่อนไขในการที่จะให้หรือไม่ให้ไม่ใช่ว่าเนี่ยคนนี้เป็นเพื่อนก็เลยให้หรือไม่ให้ก็เพราะเราโยนความรับผิดชอบไปที่เขาไงว่าเนี่ยเราเห็นเขาเป็นเพื่อนเลยนะ เราก็เลยให้จริงๆเปล่าเราอะไม่กล้าปฏิเสธหรือเปล่า
อืม
ตัวเราเองอย่าไปเอาเงื่อนไขนั้นสิรับผิดรับชอบในสิ่งที่เราให้หรือไม่ให้ก่อน
อืม
ถามตัวเองก่อนให้ได้ไหมให้แล้วเดือดร้อนไหมถ้าเขาไม่คืน
อืม
โกรธไหมเกลียดไหมถามตัวเองจากเราล้วนๆเลยแล้วถ้าเผื่อว่าเราบอกให้ได้ ให้แล้วก็ไม่เสียความสัมพันธ์ต่อให้ไม่คืนก็ให้ คุณอยากช่วยเขาแล้วคุณก็มีแล้วคุณก็ไม่เดือดร้อนอันนี้มันอยู่ที่กลับมาที่วงของเราเท่านั้นเลยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเงื่อนไขมันคือเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นเพื่อนนะดังนั้นถ้าเอาความเป็นเพื่อนมาเป็นเงื่อนไขในการให้หรือไม่ให้อ่ะ ถ้าเรื่องนี้ผิดเนี่ยเสียดายเรื่องอื่นนะ เสียดายอะไรล่ะวันที่เราเศร้าที่สุดเขาหรือเปล่าที่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเรา
อืม อืม
วันที่เราไม่สบายเขาหิ้วปีกเราไปหาหมอหรือเปล่าเราเสียดายหรือเปล่าที่แบบเราสามารถหัวเราะแบบยิ้มกว้างกับใครได้บ้างยกคนนี้แหละคือคนที่ใช่เลยเราไม่เสียดายตรงนั้นหรอเพราะฉะนั้นอย่าเอาตรงนั้นนะมาเป็นเงื่อนไขในการที่จะแบบโอเคเพราะตรงนั้นฉันเลยตัดสินใจให้เธอแต่มาดูที่ตัวเองเลย ว่าอยากไม่อยากได้ไม่ได้ให้ไม่ให้
แล้วถ้าสมมุติว่า เรากลัวเสียเนี่ยแหละ
อืม
แต่เรารู้ว่าถ้า รู้สึกว่าถ้าไม่ให้ไปเดี๋ยวเขาจะแบบรู้สึกไม่ดีกับเรา
อุ๊ย ถ้าพูดแรงๆก็แบบถ้าเป็นเพื่อนกันน่ะ
หรือ
ก็ เราเจ็บเขาก็เจ็บอ่ะก็ถ้า เราเจ็บจากการที่ต้องให้เขายืมตังค์เขาก็ต้องเจ็บเหมือนกันน่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าไม่ให้แล้วเขาเลิกคบเราแบบ ไม่รู้สึกไม่โอเคกับเรา
ก็แปลว่าเขาเอาความรักของความเป็นเพื่อนของเราเนี่ยกับมูลค่าเงินตรงนั้นน่ะเท่ากัน
อืม
เราคงไปห้ามเขาไม่ได้หรอกเราก็คงจะเสียใจแหละถ้ามันเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่ให้อยู่ดีถ้าเราจะให้ไม่ได้
อืม
แล้วถ้ามันจะเป็นแบบนั้นก็ยอมรับในการตัดสินใจของเขาเพราะความสัมพันธ์มันคือสองคนน่ะ
อืม อืม
อืม
ก็จริงๆก็จะบอกว่า จริงๆก็ต้องแยกแยะเช่น
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องยืมเงิน
อ่าฮะ
เราไม่ควรเอาความสัมพันธ์จริงๆไม่ต้องเพื่อนก็ได้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติโกโหกิตา
ใครก็ตามใช
ในเรื่องความสัมพันธ์มาวางไว้ว่าเป็นเพราะเหตุนั้นมันถึงต้องให้ถูกไหม
่ ใช่เรากำลังโยนความผิดให้คนอื่นด้วยแหละอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็นแพะ เวลาเสียมันไม่ได้เสียเงินแต่มันเสียความสัมพันธ์ไปต่างหาก
อืม
แล้วทีนี้เราจะมีวิธีการในการสมมุติว่ามันจะมีเพื่อนวงในใช่ไหมเพื่อนสนิท
อ่าฮะอ่า
เพื่อนแล้วก็อีก15คน
อือหือ
แล้วก็วงนอกมีวิธีคัดกรองไหมครับ
คัดกรองว่าใครจะได้เข้ารอบลึกเงี้ยเหรอ
ใครเข้ารอบ ใครจะเข้ารอบมาเอ้ยคนนี้น่าสนใจจะเข้ารอบ
โอ้โห ครูว่ามันอยู่ที่จริตอยู่ที่เคมีพัด เคมีเคใจมันจะพัดพากันไปเอง
อืม อืม
เรื่องสนใจเหมือนกันในช่วงวัยเหมือนกันมีโอกาสได้คุยกันบ่อยมีโอกาสได้ช่วยเหลือกันแล้วพอมันมีอุปสรรคท่าทีในการช่วยเหลือกับอุปสรรคนั้นน่ะมันไปด้วยกันไหมมัน
อืม
support ไหมมันจะรู้ได้ด้วยตัวเอง โดยที่กลับไปที่คำเดิมอย่าไปคาดหวัง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคาดหวังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นเจ้านายเป็นลูกค้าเป็นแฟนเป็นลูก
อืม
คนคนนั้นจะผิดเสมอ
อืม
เพราะไม่มีใครสามารถเป็นได้อย่างที่เราต้องการหรอก
จริงๆก็แค่เข้าใจ
แค่เข้าใจ
ธรรมชาติของมนุษย์
Open ค่ะครูเปิ้ลว่าจริงๆแล้วเปิดได้หมด เปิด Open Mind ได้หมดเวลาที่เราเจอใครอย่างเงี้ยเราก็ให้เต็มร้อยไปเลยเราจะมาแบบเจอปุ๊บแล้วก็หักไว้ก่อน หรือว่ามองโลกในมุมที่แบบเขาจะต้องแย่อย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนเรายังไม่รู้จักเขาเลย
อืม
ค่อยๆขยับความสัมพันธ์ค่อยๆลองคุยค่อยๆ ก็อยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันแบบเป็นธรรมชาติอะแล้วตัวเราเองอะธรรมชาติแค่ไหนเราจริงกับเขาแค่ไหนพอเราอะบางทีอะเราก็อยากจะคบกับคนนี้นะแต่เราเผลอไปโกหกเขาอะเราเผลอไปแบบสร้างภาพลักษณ์บางอย่างอะที่แบบ
อืม
ไม่น่าเลยอะอันเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราคัดเขาเข้าหรือเปล่าเราอะคัดตัวเองออกเอง
อืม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 
แล้วเป็นอย่างนี้ในทุกๆความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าก็ต้องระวังว่าเฮ้ยอันนี้แพทเทิร์นนะอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ
จริงๆเมื่อกี้ที่ครูเปิ้ลบอกว่าอะไรนะ วิธีถ้าสมมุติว่าเอาง่ายๆหลักในการที่ว่าเขาจะอยู่วงนอกวงในจะคัดออกก็
อืม อา ค่ะ
ดูว่าเขาผิดศีลธรรมไหมใช่ไหม
อา
ดูอะไร ไม่งั้นไม่มีเพื่อนเลยนะ
เออทำไมคะ
ก็ผิดศีลกันหมดเลย
ก็เราทั้งเสพทั้งค้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
<chuckles> ตอนนี้ทุกคนเป็นเพื่อนเราแล้วล่ะค่ะ
จริงๆแล้วก็แค่ดูจริต ว่าเรารู้สึกยังไงเวลาที่อยู่กับเพื่อนคนนี้เพื่อนกลุ่มนี้ถูกไหมเราสบายใจไหม
อ๋อ โอเคงั้นขอเคลียร์เรื่องศีลธรรมกับกฎหมายเนาะ
อือฮึอือฮึ
ถ้าเขาผิดน่ะแล้วเราอะดึงเขาให้ไปในเวเดียวกับเราได้ไหม
อือฮึอือฮึ
หรือว่าถ้า เขาผิด แล้วเราก็อยากจะผิดเหมือนกันอันนี้ก็เพื่อนกันนะคือมันเหมือนกับมันเสมอภาคกันมันก็โอเคมันก็คืออันนี้ถือว่าเป็นเพื่อนเพียงแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้เป็นในมุมที่ทำให้เติบโตเนาะมันก็คือในมุมที่เราถามว่าแบบนี้คัดเรียกเป็นเพื่อนไหมก็ใช่เพราะว่าผิดเหมือนกันเฮ้ย
อืมอืมอืม อืม ก็คือค้าก็ค้าเหมือนกันเสพก็เสพด้วยกัน
ค่ะใช่ ล่อลวงเหมือนกัน <laughs> อันนี้ถามว่าแบบก็ไม่ต้องคัดเพราะว่ามันก็คือจริตอะไรอย่างเงี้ยที่พาไปแต่ว่าในมุมที่ถ้าจะเลือกละกัน
<laughs> อืม อืมอืมอืม
เราอะจะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตอะก็พยายามอย่าให้มันผิด
อืม
พวก integrity อะค่ะ
อืมอืมอืม
อย่าพยายามให้มันไปผิดตรงนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะผ่านไป10ปี100ปีเรื่องนี้มันก็เป็นความจริงโดยสากลว่าผิดตรงนั้นมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันแยกจากกันอะ
อืมอืม
มันไม่ใช่เป็นแค่มุมมองของเราในวันนี้
ก็คือว่าเลือกชีวิตก่อน เลือกชีวิตว่าเราชีวิตดีหรือไม่ดี
เออ เออเออ
คุณภาพชีวิตควรจะเป็นแบบไหน
อ่า
แล้วก็มาดูว่าเพื่อนที่ควรจะคัดกรองเข้ามา
ใช่ค่ะเป็นยังไง
อ่ ก็กัลยาณมิตรอย่างผมก็คัดกรองแต่เพื่อนดีๆเข้ามานะครับ
อ่าเสร็จแล้วเขาก็จะค่อยๆคัดกรองตัวเองออกไป
ใช่
ล้อเล่นหยอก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 
คือศีลผมดี
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่รู้
จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนก็คงมีเพื่อนที่นึกออกมาอยู่ในหัวบ้างแล้วแหละนะว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
คนนี้คนนี้น่าจะสนิทกับเราคนนี้ก็วงในของเราคนนี้ก็วงที่ออกไปหน่อยแล้วก็
อ่า อืม
วงนอกคือใครไม่อยากให้แบบไปนั่งกังวลใจว่าแบบคนนี้คบเป็นเพื่อนได้ไหมหรืออะไรได้ไหมก็ดูตามสถานการณ์ดูตามบทบาทดูตามประสบการณ์ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็จริตที่มันตรงกันไหมในช่วงนี้นะครับ
อ่า อืม
ก็ ถ้าไม่ดีก็ออกห่าง
เออใช่ค่ะเราก็เลือก
ใช่ไหมถ้ารู้สึกว่ามันไม่ดีก็ออกห่าง
แล้วค่อยๆกรอง
ก็เลือก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับหลังจากวันนี้ก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราผลิตคอนเทนต์ดีๆกันต่อไปนะครับและใครมีประเด็นไหนอยากคุยกันก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ